สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
กลายเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 33 โอลิมปิกปารีส 2024 ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึงวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ทำการกระแสการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องมาตรการรับรองและรักษาความปลอดภัยของรัฐบาลฝรั่งเศส เนื่องจากแนวคิดการใช้เตียงกระดาษแข็ง ซึ่งเคยเปิดตัวที่โตเกียวเกมในปี 2021 ได้กลับมาใช้อีกครั้งในปีนี้ตามคำกล่าวอ้างที่ว่าเป็นการส่งเสริมความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่มุ่งเน้นไปที่การให้ความสำคัญกับภาวะโลกร้อนเป็นหลัก โดยมีการรายงานว่าหลังจากวันแรกที่มีนักกีฬาบางส่วนได้ทยอยเข้าพักในหมู่บ้านนักกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กลับเกิดปัญหาขึ้นเมื่อพบว่าภายในห้องพักนักกีฬาไม่มีเครื่องปรับอากาศทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าอากาศที่เริ่มจะร้อนขึ้นในกรุงปารีสและจะทำให้นักกีฬาไม่สะดวกสบายส่งผลให้นักกีฬาบางส่วนที่ไม่สามารถอยู่พักอาศัยได้จึงต้องใช้เงินส่วนตัวเพื่อจองโรงแรมเองในขณะที่นักกีฬาจากบางประเทศจำเป็นที่จะต้องซื้อเครื่องปรับอากาศและพัดลมจากคณะกรรมการจัดการโอลิมปิกให้กับนักกีฬาเอง อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ารัฐบาลกรุงปารีสจะออกมาเน้นย้ำถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในช่วงมหกรรมโอลิมปิกนี้แต่ทางรัฐบาลยังพบเจอกับปัญหาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามทางอากาศที่มีการรายงานว่าทางกองทัพอากาศได้กำจัดโดรนในทุกๆวันที่พยายามจะบินขึ้นรอบๆบริเวณของหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกรวมถึงปัญหาอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่มีการรายงานถึงทีมนักปั่นชาวออสเตรเลียถูกปล้นในใจกลางเมืองจนทำให้ทรัพย์สินสูญหายจำนวนมากอีกทั้งยังมีนักท่องเที่ยวหญิงชาวออสเตรเลียได้ถูกรุมข่มขืนย่านใจกลางปารีสขณะเดียวกันมีแมตช์ฟุตบอลได้ถูกยกเลิกไปแล้วเนื่องจากเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นอีกด้วย